ยินดีต้อนรับสู่ไบอัปเดตช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องราวของเครื่องยนต์อันทรงพลัง หายากและสุดคลาสสิกวันนี้เราจะพาคุณไปชมรถยนต์ในตำนานจากยุค 70 ที่สร้างประวัติศาสตร์ไว้อย่างงดงาม Mitsubishi Galant GTO ปี 1970 เปิดตัวครั้งแรกในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปี 1969 และเริ่มวางจำหน่ายในปี 1970 Galant GTO ไม่ใช่แค่คำตอบของ Mitsubishi ต่อรถมัสเซิลคาร์จากอเมริกาเท่านั้น แต่มันยังเป็นการประกาศศักดาของญี่ปุ่นในวงการรถสปอร์ตอีกด้วย ตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจากรถคลาสสิกอเมริกันอย่าง Ford Mustang และ Pontiac Firebird จนได้ดีไซน์ทรง fastback ที่โฉบเฉี่ยวและโดดเด่นสุดๆ บนท้องถนนญี่ปุ่น ภายใต้ฝากระโปรง Galant GTO รุ่นแรกมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรแบบ 4 สูบ แม้ขนาดจะเล็กแต่ด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์คู่และตัวถังที่เบา รถคันนี้ให้สมรรถนะที่เร้าใจและการควบคุมที่คล่องตัว รุ่นถัดมาได้รับการอัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเพิ่มพลังและประสิทธิภาพขึ้นอีกระดับ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่อย่างแท้จริง ตั้งแต่เบาะสปอร์ตทรงกระชับพวงมาลัย 3 ก้านสุดคลาสสิกไปจนถึงแผงหน้าปัดที่เต็มไปด้วยเกจวัดต่างๆ ทุกอย่างทำมาเพื่อให้คนขับได้สัมผัสถึงประสบการณ์ที่แท้จริงขององค์การขับขี่ แม้ Galant GTO จะไม่ได้ลงแข่งอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อนี้ แต่เทคโนโลยีภายในรถมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับรถแข่งแรลลี่ของ Mitsubishi ในยุคนั้น ทำให้มันได้รับความนิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถและสายซิ่ง แม้จะผลิตเพียงถึงปี 1977 แต่ Galant GTO ก็ได้ฝากตำนานไว้ตลอดกาลทุกวันนี้รถรุ่นนี้กลายเป็นของหายากที่นักสะสมทั่วโลกต่างตามหา โดยเฉพาะรุ่นที่ยังคงสภาพเดิมไว้ได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ Mitsubishi Galant GTO ปี 1970 พิเศษยิ่งขึ้นคือบทบาทของมันในประวัติศาสตร์ของ Mitsubishi มันปูทางให้กับรถสมรรถนะสูงรุ่นต่อๆมาอย่างซีรีส์ Lancer Evolution GTO คันนี้จึงไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ความสวยงามและวิสัยทัศน์ที่ล้ำยุค ถ้าคุณชื่นชอบรถคลาสสิกจากญี่ปุ่น หรือแค่หลงใหลในดีไซน์และพลังของเครื่องยนต์ในอดีต Mitsubishi Galant GTO ปี 1970 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมไบอัปเดต อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษของเครื่องยนต์ระดับตำนานจากทั่วโลก